ระบวนการนำหลักสูตรไปสู่การสอน ย้อนคืนไปเรื่องเก่าตั้งแต่ การนำหลักสูตรมาใช้ในห้องเรียน มันมีสอง สองเคส เคสหลักสูตรแกนกลางกับหลักสูตรท้องถิ่น การนำไป เอ่อ เข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนก็ ก็ตั้งแต่ ต้นปีการศึกษาก็มีการประชุมวางแผนกัน ให้ฝ่ายไหนอยู่ตรงไหน คือมันก็ยังมี ฝ่ายวิชาการเนี่ยก็ยัง ยังต้องโคงานไปอีกกับกลุ่มอื่น ซึ่ง ก็จะมีครู เขาเรียกว่าครูประจำชั้น ซึ่งเขาไม่ได้เป็นฝ่ายวิชาการ แต่ ทุกคนก็มีบทบาทคือหน้าที่สอน นะครับ จะต้องมาศึกษาข้อมูลว่าหลักสูตร รายวิชาที่ท่านรับผิดชอบเนี่ย มันมีรายละเอียดในรายวิชาอย่างไรบ้าง แล้วก็จะทำ กำหนดการสอน กำหนดการสอนให้สอดคล้องกับตาราง แล้วก็มีการ บันทึกการสอน ซึ่ง ซึ่งเป็นแบบย่อๆ ไม่ให้ว่าได้ทำ อันนี้พูดถึงที่บ้านผือนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีการ ประเมินผลได้ผลอะไรออกมาก็จะเสิร์ฟขึ้นไปยังฝ่ายวิชาการ
อันนี้คือประเมินภายในใช่ไหมคะ
ภายใน
แล้วแล้วถ้าภายนอกอะคะ
ถ้า ถ้าภายนอก ถ้าณเวลานี้ ถ้าภายนอกที่มีการทดสอบก็จะมีข้อสอบ เอ็น ที โอ เน็ต ถ้าหมายถึงที่โรงเรียนก็จะมีสองรูปแบบ แล้วก็ แอล เอ เอส สอบ เอ็น ที ก็คือสอบระดับชาติ คะแนนประเมินตรงนี้เขาก็ ที่ปีที่ผ่านมาก็จะมีชั้น อ่า ปหก ปสาม ก็มีอีกอันหนึ่ง และชั้นมสามก็เพิ่งมาสอบ มสามมาสอบเมื่อตอน ตอนเขาอยู่มหนึ่งแล้ว มสาม เอ่อ มสามของปีที่แล้ว แต่มสามปีที่แล้ว ในช่วงปลายปีเขาสอบ อ่า โอเน็ต คะแนน โอเน็ต คะแนนตรงนี้ก็ ก็ส่วนกลางเป็นคนออกมา ส่วน แอล เอ เอส เป็นข้อสอบท้องถิ่น สอบ แอล เอ เอส เป็นข้อสอบในระดับท้องถิ่นก็สอบในชั้นที่ไม่เป็นชั้น ที่เป็น ชั้นสุดท้ายของช่วงชั้น ก็อย่างเช่น ชั้นปสอง ชั้นปห้า มสองเนี่ย เป็นชั้นที่อยู่ตรงกลางๆของช่วงชั้น เขาก็จะสอบ เอาข้อสอบ แอล เอ เอส ไปสอบ
แล้วปัญหาอุปสรรคในการทำจัดทำหลักสูตรนี้มีอะไรบ้างคะ
ปัญหาอุปสรรคอันนี้ ชัดเจนที่จะตอบให้ตรงๆว่าปัญหาอุปสรรคในการจัดทำหลักสูตรก็คือ อันที่หนึ่งก็คือ ทำแล้ว ไม่ได้เอาไปใช้อย่างจริงจัง พูดง่ายๆว่า มันมันก็ยังมี มีการติดยึดกับ กับเรื่องเดิมๆของครูที่มีพฤติกรรมการสอนมาอย่างไง ก็เอาพฤติกรรมดั้งเดิมของตัวเองมาไปสอน เลยกลายเป็นว่าหลักสูตรที่ทำใหม่ปรับใหม่เนี่ย จะดีจะงามยังไงก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้อย่างจริงจัง เหมือนกับว่า ได้บ้านใหม่ แต่คนที่อยู่บ้านใหม่ก็ยังมีนิสัยเก่าๆอยู่ ไม่พร้อมที่จะเข้าบ้านใหม่ ก็เลยทำให้เกิดความล้มเหลวในเรื่องของการนำหลักสูตรไปใช้ อันนี้ข้อหนึ่ง ปัญหาข้อที่สองก็คือ ปัญหาของการนำหลักสูตรไปใช้ที่เป็นปัญหาข้อที่สองก็คือ เราไม่มีการประเมินว่า หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยหลักสูตรมันดีหรือด้อยอย่างไง แต่ใช้ก็ใช้ไป ไม่มีการสวอตไม่มีการ เป็นทำแบบวงจรเรมมิ่ง พี ดี ซี เอ ในเรื่องของการบูรณาการระหว่างหลักสูตรแกนกลางกับท้องถิ่น บางหน่วยงานบางโรงเรียนก็จะเน้นที่แกนกลางจนลืมหลักสูตรท้องถิ่น แต่ความเป็นจริงเขาเขาให้ชัดเจนว่าต้องมีหลักสูตรท้องถิ่น แต่บางหน่วยงานบางโรงเรียนก็เน้นหลักสูตรท้องถิ่นจนลืมแกนกลาง คือไม่ฟิกให้ชัดเจน เอาตามความถนัดของครูเป็นที่ตั้งว่าเน้นอยากสอนอะไรก็สอน ก็เลยเกิดปัญหาอยู่ ในในส่วนของการนำหลักสูตร ไปใช้
แล้วแนวทางแก้ไขปัญหา
แนวทางแก้ไขปัญหา คือให้ จริงจัง กับคำว่า นำหลักสูตรไปใช้ คือพูดง่ายๆก็คือคนนั่นแหละ พูดเป็นหลักการอย่างดิบดีแต่ผู้ปฏิบัติ ไม่ได้นำไปใช้อย่างจริงจังมันก็ล้มเหลวทุกเรื่อง ก็พูดง่ายๆว่า สี่ เอ็ม เอ็ม ที่สำคัญที่สุดก็คือ man นั่นแหละ ทุกๆเรื่องเลย Man Money Management Material อะไรต่างๆ เอ็ม ตัวแรกนี่สำคัญที่สุด คนไม่มีคุณภาพ จะพูดดีแค่ไหนจะอะไรก็ตาม ถึงจะมีเทคโนโลยีมาทดแทนมันก็ไม่ได้ เพราะคนก็คือตัวสื่อ แล้วเมื่อกี้ว่า แก้ปัญหาการจัดทำหลักสูตรนะ
ค่ะ
ให้มีการ เขาเรียกว่าอะไร ทบทวนหรือ มีการ ประเมินหลักสูตร เป็นระยะระยะไม่ใช่ว่าทำขึ้นแล้วก็ เป็นแค่หนังสือเล่มหนึ่งที่มาวางไว้ในห้องวิชาการ ให้ประเมินด้วยว่าปีนี้ในในหลักสูตรของเรามีข้อมีปัญหาอะไรไหม ทุกๆปีต้องมีการประเมิน
ปีใช่ไหมคะ
เพราะนั้นสังเกตว่า เขา เขาเลยปฏิรูปการศึกษา ทศวรรษใหม่ปฏิรูป ถึงจะดีจะอะไรก็ปฏิรูปบางทีมันก็จะวนเป็นเรื่องเก่านะแต่ก่อน ทางผอ.เคยเรียนก็เรียนง่ายๆมันไม่มีคอมไม่มีอะไรนี่ เรียนมาเก็บเรียนยางเรียนหยังก็มีความสุข คุณครูบอกเลิก ไปหาเก็บใบไม้มาเป่า ก็เป็นความสุขในยุคนั้นเล่นในอีแต่เล่นในอีคาง เล่นยาง ทุกวันนี้เด็กไม่เล่นพวกนั้นเนี่ยก็เล่นคอมเล่น มือถือเล่นยางไป ทำยังไงดีที่สุด คือปัญหาอยู่ก็คือ เขาเอาคนอดีตมาสอนคนปัจจุบัน เพื่อให้อยู่ในอนาคต อย่างมีความสุข มันผิดตั้งแต่ต้น มีวิธีแก้อย่างไรอย่างไงไหมที่จะทำแก้ตรงนี้ให้ได้ ครูนี่เป็นคนอดีต แต่มาสอนเด็กในปัจจุบันเพื่อให้อยู่ในอนาคตอย่างมีความสุข แค่แค่นี้มันก็ล้มเหลวแล้ว พฤติกรรมของคนในอดีตก็อย่างหนึ่งฟังเพลงก็ไม่เหมือนเธอแล้ว ทุกวันนี้เนี่ยร้องเพลงใจสิขาดเห็นพวกเธอร้องแล้วพวกเธอฟังเพลงพวกครูพวกเธอก็โอ้ยยังบุจะว่าฟังเงี้ย มันเกิดไม่ได้ถ้าเป็นไปได้ คิดทำได้ไหมเอาคนอนาคตมาสอนคนปัจจุบัน คิดหา พวกเธอต้องมีคำตอบเขายังไปดวงจันทร์ได้ แต่หลักการข้อนี้น่าคิดนะครับเอาคนอดีตมาสอนคนปัจจุบันเพื่อให้ เด็กปัจจุบันอยู่ในอนาคตอย่างมีความสุขเนี่ย มันผิดแล้วตั้งแต่ต้นนี้ แต่มันก็เป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นการศึกษามันก็มันก็เหมือน งมๆเศร้าๆอยู่นี่แหละ อ่าต่อไป แต่บอกอย่างนี้เดี๋ยวมีอาจารย์วิทยาศาสตร์ก่อนเดี๋ยวไปหาท่านตรงนี้ แนะนำ แล้วถ้าเสร็จตรงนี้แล้วมาบอกเดี๋ยวจะพาไปอาคารหลังโน้นไปเจอครูอีกท่านหนึ่งแล้วก็เด็กมสาม โอเคเนาะ
สาม สอง